สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดียังวันนี้นะครับ เรามีนะครับ ผมมีนะฮะพระปิดตานะครับ เป็น วาระมหาโชคมหาลาภนะครับ เนื้อไม้ตะเคียนทองเรียกทรัพย์ รุ่นสุริยันให้รวยรวยรวยครับณวัดหลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ วันนี้ผมมีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะเพียงแค่ 6 องค์ 6 รายการเท่านั้นนะพี่นะ องค์ละ 300 บาทเท่านั้นนะครับ องค์ละ 300 บาทนะครับ ผมมีมาให้เพียงแค่ 6 องค์เท่านั้นนะครับพี่ๆนะ 6 องค์เท่านั้นนะพี่นะ มีจำนวนจำกัดนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูรายการนี้กันเลยแล้วกันนะครับ นะ รายการที่1ครับนี่ครับมีสายสิญจน์มาให้พร้อมนะครับนี่โอ้โห เฮ้ยสวยมากเลยเหมือนปลดหนี้หลวงปู่เหมือนปลดหนี้หลวงปู่อะไรหลวงปู่ศิลาเลยพี่นะครับนี่ฮะ สวยๆครับ นี่ฮะตะกรุดเงินนะครับ นี่ฮะ องค์ละ300 บาทเท่านั้นครับพี่นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ นี่องค์ที่1นะครับ ลองเลือกดูนะพี่ชอบองค์ไหนนะ นี่ฮะ มีสายสิญจน์ให้พร้อมนะครับ มีสายสิญจน์ในวิธีให้พร้อมนะครับ เอาไปผูกข้อมือลูกหลานได้นะครับ ต่อมาฮะรายการที่2ครับนี่ฮะ เอายากเอาออกยากนะ รายการที่2นะครับ นี่ฮะ สวยงามพี่ๆนะฮะสวยงาม นะฮะ นี่ฮะรายการที่2นะครับ รายการที่3ครับพี่ๆนี่ นะครับ มีมาได้น้อยครับผมแย่งมาได้น้อยนะครับนะได้มาแค่3องค์เท่านั้นเองพี่ นะครับ องค์ละ300 บาทพี่นะครับไม่แพงนะครับ รวมส่งไปด้วยนะครับมีเก็บเงินปลายทางได้อีกต่างหากฮะ นะฮะลดไม่ได้แล้วพี่นะครับ <laughs> นี่ฮะ สวยๆครับนะสวยๆครับเหมือน ถ้าจำไม่ผิดเหมือนปลดหนี้หรือเปล่านะครับเหมือนปลดหนี้หลวงปู่หรือเปล่า นะครับนะสวยๆเลยพี่ตะกรุดเงินนะฮะ นี่รายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4ครับนี่เขาให้มาครบเลยนะพี่นะให้มาครบเลยนะสายสิญจน์นะฮะทุกองค์ครับ นี่ฮะรายการที่4นะครับ ตะกรุดเงินแท้นะครับ สวยๆนะครับ นะฮะ รายการที่4นะครับ นะฮะ ต่อมาครับเป็นรายการที่5 นี่ครับลองเลือกดูนะพี่นะชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ นะสำหรับพระปิดตารุ่นสุริยันให้รวยรวยครับ นี่ฮะ ออกวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับนะวาระพิเศษ นะฮะ พระปิดตามหาโชคมหาลาภนะครับเป็นเนื้อไม้ตะเคียนทองนะครับเนื้อไม้ตะเคียนทองเรียกทรัพย์นะครับ นี่ฮะองค์ที่5นะครับ พิมพ์นี้สวยนะ ดูด้านหลังนะครับหลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็น ครับ รายการที่5นะครับสวยๆต่อมาครับพี่ชายฮะรายการที่6ครับนี่ฮะ นะ สักครู่นะครับพี่ชาย รายการที่6ครับนี่นะครับ สวยทุกรายการพี่เหมือนกันเลยนะครับ นะฮะวันนี้ก็มีลองเลือกดูนะพี่นะก็มีนะทั้งหมด6องค์นะครับพี่ชาย นะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับก็สามารถปิดเข้ามาได้นะครับนะ สามารถโทรมาได้เลยที่ทางที่ไอดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูไล่ดูอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ครับองค์ที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6นี่ครับนะทั้งหมด6องค์นะครับไม่มีแล้วนะพี่นะได้มาแค่ชุดเดียวนะครับนะถ้าสนใจองค์ไหนก็โทรมาได้นะครับหรือติดต่อได้ทางดีไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับนะมีทั้งหมด6องค์นะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณมากๆนะครับ